ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับจะเจอกันกับ YouTube Channel นะครับไทกะเลิงฟาร์มนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่นะครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอโคกศรีสุพรรณครับจังหวัดสกลนครนะครับมื้อนี้ก็เช้าวันพุธนะครับที่9นะครับธันวาคม 2563 ครับพี่น้องนะครับเอาตลาดโคกศรีครับมื้อนี้เปิดนะครับเป็นมื้อแรกหลังจากที่ปิดนะครับ นี้นะครับโรคปากเท้าเปื่อยมาประมาณสักเดือนหนึงนะครับมื้อนี้ก็นะเพิ่นเปิดเป็นมื้อแรกนะครับกับบรรยากาศด้านในกับงัวกับบางๆแหน่นะครับเนาะนะก็เป็นมื้อแรกก็ธรรมดานะครับเนาะก็ต้องนะครับรอประกาศการประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่ให้น้องให้เกษตรกรและก็ให้นายฮ้อยเพิ่นได้รับทราบกันนะครับนัดแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอานะครับผมก็เป็นมาตรการที่ดีครับที่นะครับทางเจ้าของตลาดนะครับ เห็นความสำคัญนะครับที่นะครับมีการนะครับปิดตลาดเพื่อบ่ให้โรคปากเท้าเปื่อยระบาดในพื้นที่นะครับเนาะเอาโอเคครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปสำรวจด้านในครับสิมีงัวมีหน่อยมีหลายปานใดให้เฮาพอได้สำรวจราคาสิเป็นจังไดนะครับกับการเปิดตลาดมื้อแรกนะครับเนาะเอาฝากไว้ครับสำหรับใครที่สนใจอาหารงัว CK นะครับไปก็ได้ที่ร้านปอลุงเรืองพันธ์นะครับอำเภอเมืองสกลนครนะครับถนนสกลนาแกนะครับ เยื้องๆกับสวนน้ำอโลห้านะครับกม5นะครับผมถนนสกลนาแกนะครับไปกันได้สำหรับใครที่สนใจอยากได้อาหารงัว CK นะครับโคกศรีสุพรรณนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณมีขายแล้วที่นะครับร้านตองโขบ เกษตรพันธ์นะครับร้านตองโขบเกษตรพันธ์นะครับใครที่อยากได้นะครับอาหารงัว CK นะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณที่ร้านตองโขบเกษตรพันธ์นะครับเข้าไปสอบถามเฮียเพิ่นได้นะครับเนาะเอาโอเคฝากไว้นะครับผม เอาครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ข้างในนะครับตลาดนัดโคกระบือนะครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับนำมื้อนี้ก็วันพุธที่9ครับผมวันพุธที่9นะครับธันวาคม 2563 เนาะมาปลายปีแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องนะครับมานะครับสำรวจเบิ่งราคาเบิ่งนู้นนะครับเนาะราคาในช่วงปลายปีแบบนี้เป็นอะไรนะครับในช่วงก่อนปีใหม่นะครับอ่ะตลาดโคกศรีก็เพิ่งกลับมาเปิดครับหลังจากที่ปิดไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ มีความกังวลในเรื่องราวของโรคระบาดนะครับโรคระบาด ปากเท้าเปื่อยนะครับเพิ่นก็กลับมาเปิดนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ปิดไปนะครับตาม นโยบายของ ทางกรมปศุสัตว์เพิ่นนะครับก็เป็นการให้ความร่วมมือนะครับที่ดีนะครับสำหรับตลาดแห่งนี้นะครับเนาะเอาเป็นการป้องกันโรคครับพี่น้องเอาครับ ย่างมาทางนี้ครับพี่น้อง
เห็นงัวเล่อยู่ใส่ตัวงามๆเนี่ย
นะครับ
บ่เห็นนะครับ
งัวแม่
เอาเดี๋ยวมาเจอกับนายฮ้อยเพิ่นเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับฮ้อยบัตนะครับมาจากตัวครับมื้อนี้
สองตัวนี่แหละครับ
สองตัวนะครับเนาะเอานะครับนายฮ้อยบัตเอามาสองตัวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปเป็นเดือนเนาะนายฮ้อยบัตเนาะเอาโอเคนะครับเนาะมีงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตัวนี้นะครับเอาตัวแรกราคาอะไรไปได้ครับนายฮ้อยบัต
บ่ได้ไปทางใดครับ ตัวนี้เอิ้น76,000ครับตัวนี้
76,000 บาทเนาะนายฮ้อยบัตเนาะโอ้สีแดงดีเนาะ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผสมยังนายฮ้อยบัต
ผสมแล้วนะครับ
ผสมแล้วเนาะนะครับ
ผสมเมื่อเดือนตุลาวันที่
วันที่ 5ที่5ตุลานะครับเอาได้2เดือนเนาะครับเนาะผสมแล้วนะครับได้2เดือนครับสำหรับตัวนี้
5บ่ สมตัวนี้นะครับ
นะครับผสมตัวใดไว้ครับ
โรเบิร์ตครับ
YZ 215โรเบิร์ตนะครับเนาะ YZ
ครับผม
215โรเบิร์ตครับสำหรับตัวนี้นะครับได้2เดือนเนาะนะครับบัส นะครับประมาณ2เดือน
ครับ5ครับผมวันที่5 ตุลาครับ
เอานะครับเนาะครับผมผสมแล้วนะครับโรเบิร์ตนะครับ YZ 215นะครับ
ฮัลโหล
ของโชคในนี้
ฮัลโหลฮัลโหลครับสวัสดี
โชคในมิตรฟาร์มเนาะ
ครับผม
ครับ
ของโชคในมิตรฟาร์มนะครับ
บรรดา นายห้อยนายห่าง
เอานะครับ ฝากพี่ออกน้องไว้นะครับสำหรับตัวนี้ครับสีแดงดีเลยพี่น้องนี่ครับ
ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม
นะครับหูดำแข้งขาดำนะครับเรื่องนะครับง่วงงามนะครับต้อง
เปิดตลาดใหม่ในรอบ ปีสุดท้ายนะครับ ปีนี้
ตลาดโคกสีเนี่ยต้องมาถามนะห้อยบัตนี่แหละ
คือว่าหันเพิ่นกะสั่งเขาปิด
นะครับ อ่ะเปิดช่วงท้ายนะครับเครื่องดำกกหางใหญ่ดีนะครับเนาะ
เพราะว่ามันเกิดมีโรคระบาดเกิดขึ้น
ครับทางแยก
ในละแวก
โอเคนะครับงามอยู่นะครับ
อาเขตอำเภอโคกศรีสุพรรณทางปศุสัตว์เพิ่นก็เลย
นะครับ นะอ้วนท้วนดีนะครับพี่น้องนะครับ
ประกาศให้เฮาปิดตลาดในช่วงระยะหนึ่ง
ผสมได้2เดือนส่วนสูงนะครับบัต
บัดนี้เพิ่นก็เปิดให้เฮา
140ได้ปะ
ประมาณ 145นะครับ
ได้ซื้อได้ขายตามปกติเนาะครับเนาะเพิ่นว่า
145 เนาะนะครับส่วนสูงประมาณ 145ครับสำหรับตัวนี้
โรคมันก็เงียบหายไปแล้ว
เอานะครับ
ท้ายก็ประมาณ145
นะ
ท้ายครับประมาณ145
คือโรคเงียบหายไปแล้วกะเพิ่นก็เปิดตลาดเฮากะ
เอางามอยู่พี่น้องนะครับ
ได้เปิดตลาดขายในมื้อนี้ล่ะ
เอาโอเคครับสำหรับตัวนี้ 70,000 เท่าไหร่นะ
ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้
76,000ครับ
76,000 เนาะ
น้องทุกคน
เอามาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ไปได้มาซื้อมาขาย
ตัวนี้เดี๋ยวให้บัตร
ตามปกติเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ 53,000 ครับ
และวันนี้ก็
53,000 บาทนะเอาลูกกระทบเนาะตัวนี้
ครับลูก
คือ
เนาะบัตร
กระทบครับ
ตลาดของเฮา
นะครับเอาลูกกระทบกับผมสำหรับตัวนี้นะครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงเพราะว่า
53,000บาท ผสมยังเนี่ย
แต่ก่อน
ยังครับ
ตัวนี้ยังเป็นแม่สาวป่ะ
เฮาก็บ่เคยได้เก็บเงินเนาะ
แม่สาวครับยังไม่ได้ถ่ายแก้วเลย
อ๋อยังบ่ถ่ายแขวเลยครับ
ที่คนผ่านเข้ามา
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับพี่น้อง
รถผ่านเข้ามาขายเฮาก็บ่เคยได้เก็บบัดนี้ อาการค่าใช้จ่ายของเฮามันก็สูงขึ้น
เอาโอเคพี่น้องนะ สูงเน้นห้อยบัตรตัวนี้
รายได้มันก็น้อยลงคืองัว
ประมาณ 140นะ
ประมาณ 140เนาะ
ควาย
ครับผม
ก็บ่ได้ขายคือแต่ก่อนนะครับ
เอานะครับเป็นแม่สาวครับเครื่องดำพี่น้องนะครับโคกหางกันโอ้ใหญ่ๆเนาะโคกหางมันเนาะ
วันนี้ก็เลย
ครับ
โคกหางใหญ่ดีครับเอาเบิ่งเครื่องมัน
ปรึกษาทางปศุสัตว์เพิ่นว่าก็ต้อง เปลี่ยนแปลงเสียเพิ่นว่าเปลี่ยนแปลงคือการเข้ามา
อายุเดี๋ยวประมาณเท่าไหร่
ประมาณปีกว่า
ก็
ปีกว่าๆนะครับผม
เก็บเป็นคันรถนะแต่ก่อนก็ถือว่าสิเก็บเป็นตูบัดนี้ล่ะ
ส่วนสูงประมาณ 140 เนาะห้อยบัตเนาะออกลูกกระทบนะครับเนาะ
เอาบ่เก็บเป็นตูล่ะเก็บเป็นคันรถเอาดีกว่า
สำหรับตัวนี้เป็นแม่สาวครับยังไม่ได้ผสมเด้อนะครับเป็นแม่สาวอยู่ นะครับ53,000เนาะ
สิได้สะดวก
ครับ
เอาตัวนี้
สบายกับ
53,000
53,000ครับผม
ผู้ที่มาค้ามาขายนะครับเนาะ
เอาเหมือนยังนะห้อยบัต
เบิดแล้วครับสองตัวนี้ครับครับผมครับผม
มี2ตัวนี่บ่มือเนี่ย เอานะครับสิเห็นด้านหลังครับตลาดกับบางๆเนาะมือนี้เปิดมือแรกนะครับหลังจากที่ปิด
ได้เงินเพิ่มพูนขึ้นมาเขาก็อยากปรับปรุงตลาดให้มันดีขึ้นนะ
ประมาณเดือนนึงเดี๋ยวผมพยายามเก็บให้หมดเลยพี่น้อง <laughs> ถ่ายให้หมดนะครับเนาะ
คือการค่าใช้จ่ายของเขา
เอาห้อยบัตฝากเบอร์นะครับ
ในช่วงระยะนี้
081
08อย่างนะ
081
มันก็
081
369
มีพนักงานมาเพิ่ม
369
9296
แบบ
9296 นะครับในห้อยบัตครับตลาดโคกศรีสุพรรณนี่แหละใกล้ๆนี่แหละเนาะ
ตรวจไข้ โควิดเฮานี่ละ
ครับ
เอาโอเคครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นก็เข้มงวด ให้ดูแลทางโรค
นะเดี๋ยวย่างมาทางนี้พี่น้องเนี่ยครับ
โควิดเนี่ยโรคงัวโรคควายนำเพิ่นว่านะ
นี่นะครับ เล่น้อยครับงามๆนะครับเนี่ยตลาดโคกศรีสุพรรณก็จะมีหลากหลายให้ได้เลือกอยู่
เฮาก็เลย มีพนักงานมาเพิ่มค่าใช้จ่ายก็
เดี๋ยวมาหาพ่อออสก่อน
มันก็บ่ได้หลายเนาะก็เลย
นะครับตัวได้พ่อออส
ปรึกษากันว่า เก็บ
สามตัวบ่ครับ
กับนายห้อยนายห้างเฮานี่ละ
เอาเล่า
แม่นเมดว่า 3ตัวนี่เลยวะ
เพิ่มขึ้น เฮาก็จะได้มาปรับปรุง
สามตัวครับ
อ้าวนะครับ
ตลาดของเฮาเนาะครับ อันนี้
สีแดงดีเนาะ
ครับผม
นะครับเขาเรียกว่าแดงจนออกดำหมดเลยนี่เม็ดมะขาม
เพิ่งเปลี่ยนแปลง ในรอบนี้
ครับ
เนี่ยนะครับ
เป็นรอบแรกเนาะ
ครับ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 
นะครับ
ครับเนาะคือจะได้เก็บเงิน
เอาโคมแรกแม่ลูกตัวไหน
แม่ลูกตัวนั้นครับอันนี้ลูกกกมันครับงัว
กับนายห้อยที่นำเข้ามา
อ๋อสามแม่ลูกนี่
ครับ
เก็บเป็นคันละ
เป็นของแม่เดียวเลยมันบ่
30 บาท
ครับแม่เดียวครับ ตัวนี้ลูกกกลูกที่สองครับ
จะมี3 ตัว
นะครับ
แม่มันขึ้นแล้วครับ
4 ตัวก็เก็บแค่
แม่มันขึ้นแล้ว
ครับ
30บาทเนาะครับมีตัวเดียวก็อย่าไปว่ากัน
นะครับ อันนี้ก็แม่ลูกมันโอ้นะครับ
ครับ
เขาก็เก็บ 30 บาทคือ
ให้ส่งลูกดีเนาะ
ครับ
กันเนาะครับเนาะ
ผมอยากได้ตัวละ34,000ครับแม่มันอยากได้30,000
อันนี้ ในโอกาสต่อไป
อ๋อตัวแม่มันน่ะ30,000
ครับลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่
ขอให้นายห้อยนายห้างก็ได้
ขึ้นแล้วพร้อมผสมตัวที่สองตัวนั้นครับลูก
ถือปฏิบัติตามกันเข้ามาก็
อันนี้ลูกแรก อันนี้ลูกสอง
ครับ
เก็บเงินก็เตรียมเงินไว้เลยครับ
อ๋อ นะครับนี่ครอบครัวเดียวกันหมดเลยตัวเนี่ย
เตรียมเงินไว้เลยเพื่อความสะดวกสบายของเรา
ครับครอบครัวเดียวกันครับ
นะครับเอ้ยน้องหมดเลยเนี่ย
คันละ 30 บาทเนาะครับเนาะ
นะครับเอาแม่มันอยากได้ 30,000 ครับลูก
เฮาก็จะได้มาปรับปรุงในสนาม
ครับ
34,000ตัวละ
ตัวละ 34,000ครับตัวละ
ปรับปรุงฟืนไฟนี่ล่ะ
34,000อันนี้ก็
34,000
เพราะว่า
ครับ
34,000ตัวเมียหมดเลยเนาะพอด
ค่าใช้จ่ายของเฮาก็
ครับตัวเมียหมดเลยครับ
นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับแม่มันค่อนข้างที่จะให้ลูกดีครับ
หลายขึ้น อันนี้ก็
งามกว่าแม่หมดเลยเนี่ย
อันนี้เนาะครับ
แม่บ่งามแต่ลูกมันงาม
ทางปศุสัตว์อำเภอเพิ่นก็จะ
ให้ลูกงามดีนี่นะครับ
ประกาศในใกล้สิ้นปีแล้วนี่วันนี้กับผู้ใดที่
อันนี้ลูกตัวที่สองมันเนี่ย นะครับได้จากเดือนแล้วลูกมันเนี่ย
จักกับแม่มันขึ้นนะครับขึ้นได้สองมือ
มีใบประกอบการค้าค้าขาย
อ๋อแม่มันขึ้นได้
เมื่อวานนี่มันลง
ซื้อ
สองมือ
ครับมันลงเมื่อวานนะครับนี่
งัวซื้อควาย
เอานะพี่น้องใครอยากเหมานี่เหมาไปได้เลย3 ตัวนี่เป็นตัวเมียหมดเลยนี่พี่น้องเนี่ยนะครับเอา
ใกล้ สิหมดอายุลงแล้ว ใบโลซิ
102,000 กับสามตัว
คือว่าแนวนั้นไป
3 ตัวนี่
ถ้าแยกเป็นตัวตัวละ
ประกอบการค้าการ
102,000
34,000ครับ
ขายซื้องัวซื้อควายเนาะครับผู้ใดที่มีรถ
120,000 หรอวะ
ตัวละ102,000ครับ
เตรียมการเอาไว้เ
วะ
120,000มันแพง
ตรียมการไป
อ๋อ
ให้พี่น้องเกษตรกรนะมันพอได้
ต่อเอาไว้เนาะครับเนาะ เพื่อความสะดวกของเฮา
ตัวนี้พร้อมผสมครับ
เอาตัวนี้พร้อมผสม
คือ
ครับตัวลูกกกมันนี่
เฮามีใบประกอบการค้าการขายแล้ว
จักปีแล้วลูกกกมันเนี่ย
มันถ่ายแก้วเลยครับ
ไปพ่อ
ว่า
มันถ่ายแก้วโซ่
ด้านปศุสัตว์ตั้งด่าน
อ๋อถ่ายแขวซองแล้วนะพี่น้อง
ครับถ่ายแก้วแล้วครับขึ้นแล้วครับ
เครื่องดำมาเลยเนาะเนี่ย
ตรวจหาว่ามีใบประกอบ
ครับครับเครื่องดำมด
เอาเครื่องกับเครื่องดำพี่น้องนะครับแม่มันก็เครื่องดำนะครับลูกสองนี่ก็เครื่องดำ
การค้าค้าขายไหม ถ้าบ่มีเพิ่นก็จะถูกปรับนะครับ
เครื่องดำครับกินหญ้าเบื้องแน่หากินหญ้า
ปรับอย่างน้อยก็ขั้นต่ำ
นะครับ
5,000 บาทถึง 10,000 บาท
เอาให้ลูกงามดีพี่น้อง
ผู้ที่ค้าขายวัวควายที่บ่มีใบ
นะครับแม่มันนี่สูงประมาณเท่าไหร่พอด
ประกอบการค้ารอซิ
เกือบ 140ได้เนาะ 103กว่าเนาะ
ร้อย
ใบประกอบการ
ครับประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ 130กว่าๆครับพี่น้องนะครับเอาแม่มันก็
ค้าค้าขาย รอซิ คือเฮาไปค้าไปขาย
นะครับขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นใน
เฮา
ครับขึ้นแล้ว
สองมือแล้ว
ครับประกันแล้วครับอีก
แต่ว่าเฮาก็
18 มื้อสมได้เลยครับ
เอาพี่น้องนะครับยกคอกเลยนี่ก็ได้นี่พี่น้อง102,000เนาะ
สมควรจะไปเฮ็ดไว้ นั่นก็ปีนึง
ครับ 102,000
เอา 102,000เนาะ 120,000 แพงโพด
กับปีนึงก็เพิ่นเฮ็ดปีต่อปี
ครับ
เอา 102,000 นะครับแม่มัน30,000ครับตัวนั้น 34,000 34,000 นะครับเนาะเอางามอยู่ครับยกคอกเลยก็ได้พี่น้อง
นะครับใบประกอบการค้า คือใบรอซิคือว่าแนวนั้นนะครับผม แต่ก่อนผมก็เคยไปเฮ็ดไว้อยู่ตอนผม
เอาฝากเบอร์หน่อยพอด
มีลูก
096
096
เล่นวัวเล่นควายก็ได้
782
782
แต่ตอนนี้ก็ได้
9846
9846 พ่อออสเตางอย
เหินห่างไป
ครับผม
นะครับเนาะ หนาวเนาะพ่อออส
เลยบ่ได้
หนาวหนาวหนาว 20 กิโลส่งฟรีนะครับใกล้ๆบ้านเฮานี่ครับ
ลดเลือกเรามีที่จะเล่นวัวเล่นควายที่จะเก่าแล้วนะ
ครับผมเอาโอเคขอบคุณครับพ่อออส
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้นายห้อยทุกท่านนะครับเนาะ
ว่าครับเมายกข้อได้เลยพี่น้องเนี่ย นะครับของพ่อออสเพิ่นนะครับ ค่อนข้างที่จะงามอยู่นะครับ
ได้ ไปเตรียมการต่อใบ
แม่มัน
รอซิปเอาไว้
ลูกสองลูกสองนะครับ
ในปี การค้าการขายในปีต่อไปเนาะครับเนาะ
แม่ลูกสอง
เพื่อความสะดวกของเฮา
ขึ้นแล้วนะครับได้สองมือนะครับเอาไปซื้อไปกับพร้อมผสมสำหรับแม่มันนะครับ
คือเฮาไปหลายๆตลาดอย่างไปนาแกเพิ่นตั้งด่านอยู่บ้านนั้น
ลูกกกกัดนะครับพร้อมผสมนะครับ
หนองบ่อหนองเฮียนนี่ก็ เฮามีใบประกอบการค้าไว้แล้วก็เอาออกแสดงให้เพิ่นเพิ่นก็สิบ่ได้ถูกจับกุม
ลูกน้อยก็งามให้สีงามดี เอามาทางนี้ครับ สวัสดีครับพ่อปุ้ง
สวัสดีครับ
ว่าโตพ่อมาเนี่ย
เฮาก็สิบ่ได้ถูกจับกุมในดำเนินคดี
มาสี่ตัว
มาสี่ตัวเนาะ
ในข้อหาการค้าการขายที่เฮา
เอาตัวแรกเลยพ่อ ไลฟ์ได้ครับเนี่ย
ตัวนี้39
บ่มีใบ
39นะครับ
ซื้อขายนะบ่มีใบ
ผสมแล้ว
รอซิด
ผสมยังไว้พ่อเนี่ย
อันนี้เฮามีใบรอซิดแล้วก็เพิ่
กระทิงแดง
กระทิงแดงมันบ่มีใบมีหลอดนะพ่อสำหรับตัวนี้นะครับ
นก็สิบ่ได้จับกุมเฮานะ
มีใบ
ผสมกระทิงแดงไว้นะครับมีใบมีหลอดครับตัวนี้
อันนี้ก็ ผมก็ขอประชาสัมพันธ์กับพี่น้อง
นะครับ ออกเหลืองๆหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ให้
ครับออกสีไม้
เอา
ได้รับทราบเพียงเท่านี้แหละครับผม
นะครับออกเหลืองๆนะครับเนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้
มื้อนี้เฮาเปิดตลาด
นะครับผสมเรียบร้อยแล้วกระทิงแดง
ไม่
นะครับ
ตัวนี้
กับงัวควายนายห้อยนายแถวกับบ่ค่อยรู้จัก
แยกลูกออก
อันนี้เพิ่งแยกลูก
เหลือแม่นี่ 33
ปานไหนว่าได้เปิดหรือบ่ได้เปิดเฮาปิดมาเป็นเวลา1
33 เนาะ พอปุ้ง
ว่าง
เดือนเต็มพอดีเด้ที่ปิดมานะครับ
33 ครับท้องว่างครับตัวนี้นะเพิ่งแยกลูกไป
วันนี้ก็ในโอกาสต่อไปก็คือสิผู้นั้นนายห้อยนายแถวนี่ก็
นะครับ เครื่องดำครับเนาะครับเครื่องมันนะครับ
นายห้อยนายห้างทั้งหลายก็คือสิรู้จักว่าตลาดเขาเปิดตามปกติแล้ว
สูงกันอยู่ประมาณ 100เกือบ 140 ครับสำหรับตัวนี้นะครับเพิ่งแยกลูกไป
ก็คือสิ ได้มาขายกันมากหน้าหลายตาเนาะครับมื้อนี้ก็
นะครับรายละเอียดนะครับเบื้องต้น อันนั้นเดี๋ยวพ่อ
รู้สึกว่าทางนครก็คือบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็น
55,000ว่ะ
ตัวนี้ทับพ่อพันธุ์แล้วนะ
งัวก็เลย
ผสมพ่อพันธุ์ไว้บราห์มันแดงว่ะพ่อ
บ่ค่อยหลายคือ
อ๋อนะครับตัวนี้นะผสมพ่อพันธุ์บราห์มันแดงไว้นะครับเนาะ
ที่ผ่านมา ในโอกาสต่อไปก็
ท้อง 5 เดือนแล้ว
5 เดือนเนาะพ่อตัวนี้โอ้เขามันใหญ่ดี
คือสีมากหน้าหลายตา เพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะ
งามๆครับ เบิ่งเขามัน
อันนี้ก็ผมขอประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้อง
ผสมนะครับทับตัวบราห์มันแดงไว้นะครับ 5เดือนแล้วนะครับสำหรับตัวนี้
พอจะได้รับทราบ ข่าวของการตลาด
นะครับ
เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ
145 ได้เนาะพ่อเนาะสูงเนี่ย
ประมาณนี้ละ
ประมาณนี้ครับสูง 145ได้พี่น้อง
ขอกราบ ขอบคุณ
นะครับเอานะครับ
พี่น้องที่ได้นำวัวนำควายเข้ามาขาย
งามดีนะครับใหญ่ยาวดี
ในตลาดของเรา
นะครับ
และก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุขความเจริญ
ไปเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายมาพี่น้อง
ค้าขายก็ให้ได้ขายคล่อง
นะครับ
ให้ได้ซื้อง่ายให้ได้ขายคล่องมีกำไรงาม
เอานะครับประมาณ 145 ได้ครับส่วนสูงตัวนี้ใหญ่ดีครับ
ทุกๆคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ตัวได้อีกพ่อ
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วบ่เอาโอเคครับหมดแล้วพี่น้องนะครับ
เริ่มตลาดเปิดใหม่มาก่อนเลยบ่หลาย
เปิดใหม่เนาะซ้ำเปิดใหม่เนี่ยเนาะพ่อเนี่ย
ถ้าเปิดใหม่แล้ว
นะปิดไปเป็นเดือนหัว เอาโอเคฝากเบอร์นะครับพ่อ
087
087
932
932
9584
9584ครับผมพ่อปุ้งนะครับอยู่ตลาดโคกศรีเฮานี่แหละเนาะนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับพี่น้องนะครับโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้อยากได้ข้อมูลอย่างเพิ่มเติมจากเพิ่นนะครับเนาะ ผมอาจจะให้ข้อมูลบ่ครบถ้วนนะครับพี่น้องก็โทรมาสอบถามเอาตามเบอร์ที่ผมขอไปนี่แหละ นะครับ เอาโอเคขอบคุณหลายๆพ่อ ครับครับเอาย่างต่อพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวผมพยายามสิถ่ายให้ครบพี่น้องผมจะถ่ายให้ครบเลยนะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของการเปิดตลาดนะหลังจากที่ปิดนะครับ นะครับป้องกันปากเท้าเปื่อยมานะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้เห็น หมดเลยเนี่ยนะครับ บ่ได้เบอร์ก็เอาราคาแล้วกันนะครับพี่น้อง หลายไปไหนน้อยหน่อยเดี๋ยวพ่อ
เจ้าของไปทางพุ่นแล้ว
บอกเจ้าของไม่ได้พูดแล้ววะเอานะครับเนาะมีหลากหลายพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ พอสมควร นะครับบรรยากาศยามเช้าครับผมตอนนี้ก็เกือบโมงแล้วครับแดดเริ่มออกแล้วนะครับแต่ยังหนาวอยู่สกลนครกับ10 กว่าองศาครับ เช้าๆนะครับว่าวไปนำกันนะครับ ควันออกปากแล้วครับเนี่ย <laughs> นะครับเพิ่นกับผิงไฟผิงหยังกันนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กันนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพามาอยู่ทางนี้ต่อครับเดี๋ยวมาเจอกับผู้ใหญ่โก้เพิ่นนะครับเนาะ นะครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผู้ใหญ่ครับไลฟ์ไปได้ครับนี่
58ครับ
58เนาะสำหรับตัวนี้นะครับ58,000 บาทนะครับ ผสมแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ผสมแล้ว
ผสมตัวใดไว้
4 เดือน SK
SK 520ว่ะเอานะครับ
ครับ เอาเบอร์นี่
ผสม SK 520ไว้นะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเอาผมเอาเบอร์ให้ผมนะครับเนาะ ผสม SK 520ไว้นะครับ4 เดือนประกันท้องป่ะ นะครับเอาเพิ่นบอกว่าประกันท้องแล้วตัวนี้นะครับ
การท้องแล้ว
คัดซื้อไปแล้วนะครับผม มันบ่ติดหรือว่ามันลดมากันนะครับเอามาคืนได้เนาะ
คืนได้
มาคืนได้อันนี้เพิ่นประกันให้นะครับเนาะนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ออกลูกกระทบกับผมนะครับแข้งขาดำนะครับเครื่องดำพี่น้องนะครับกกขามันก็ใหญ่ๆครับพี่น้องเอาเสียงเพลงมันจากดังเลยเด้อจังหน่อยเด้อครับเด้อนะครับผมพยายามสิ ว่าวให้ดังๆขึ้นพี่น้องนะครับเอาช่วงท้ายมันเนี่ย นะครับงามดีครับ ผสม SK 520ได้4 เดือนนะเพิ่นประกันท้องให้นะครับ ขั้นเอาไปแล้วนะครับมันรุดมันยังกัดนะครับเพิ่นรับซื้อคืนนะครับเนาะคืนเงินให้พี่น้องนะครับ นะส่วนสูงมันก็140ได้พี่น้องค่อนข้างที่จะงามนะครับ งัวออกลูกกระทบนะครับเป็นหูแน่เนาะ สำหรับตัวนี้แข้งขาดำเครื่องดำเอางามดีพี่น้องสีแดงงามดี นะครับของผู้ใหญ่โก้เพิ่นนะครับเอาเบอร์หายไปแล้วเดี๋ยวให้เพิ่นกดใหม่
กดใหม่บอก
กดใหม่นะครับ <laughs> เบอร์หายแล้วนะครับ อยู่บ้านไหนนะครับ
จันเพน
อยู่บ้านจันเพนเนาะนะครับบ้านจันเพนตำบลจันเพนอำเภอเต่างอยเนาะครับเนาะ
อ่ะ
เอานะครับสำหรับเบอร์นะครับ098เนาะครับเนาะ194 1081นะครับ098นะครับ194 1081นะครับผู้ใหญ่โก้ทางพุทธละครับ
จันเพน
จันเพน นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสนใจนะครับเนาะผสมหมดแดงไว้นะครับ
ครับครับครับ
SK 520ได้4 เดือนครับผม ครับนั่นคือบรรยากาศการซื้อขายครับภายในตลาดโคกศรีสุพรรณนะครับเนาะกะมื้อนี้กะนะครับงัวบ่ค่อยหลายปานใดครับถ่ายได้นิดหน่อยนะครับพอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะไว้โอกาสหน้าไว้นัดหน้าหน้าคิดว่าน่าสิหลายนะห้อยเพิ่นน่าจะเอางัวมาหลายกว่านี้อยู่นะครับเนาะเอาขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเนาะฝากไว้นำนะครับเนาะใครสนใจอยากเข้ามากับตลาดโคกศรีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลโคกศรีสุพรรณเลยนะครับในตัวอำเภอโคกศรีเนี่ยแหละฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลนะครับเนาะเข้ามาได้มีทุกเช้าวันพุธครับมื้อนี้ผมลาไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ